สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะพี่ๆค่ะใครที่กำลังมองหา VIOS นะคะ ตัว Gen 3ไปใช้งานวันนี้เกดมีรถคันนี้นะ บอกเลยว่ารถสวยไมล์น้อยชุดแต่งรอบคัน และก็อยู่ในงบ rate ราคาพิเศษมากๆคุณพี่คะสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้าคันนี้เลยเป็นรถตัว TOYOTA VIOS นะคะ เป็นตัว 1.5 รุ่นตัว E มาในรุ่นของตัวปี 2013 ตัวเกียร์ออโต้ไมล์ 78,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ราคาวันนี้พี่ๆราคาหน้าป้าย 289 วันนี้เอาไปแค่ราคาพิเศษนะ อยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะพี่ๆค่ะ ใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ 0635064777 นะคะ ถ้าเกิดเป็นทาง Line แอด Official จะเป็น @KS1234 อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าตัว VIOS ตัว Gen 3 นะคะ ตัวบอดี้ตัวรถเนี่ยจะได้เป็นตัวสีขาวนะคะ เสมอสวยแบบรอบคันเลย ไฟด้านหน้าของเขานะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองฝังลึกค่ะ ด้านล่างของเขาจะมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกค่ะ อันนี้ตรงรุ่นคู่หน้าเดิมๆจากโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ช่วงล่างระบบเกียร์ระบบเบรกต่างๆเนี่ยทีมช่างของเรานะคะ มีการตรวจเช็ค recheck ให้แล้วค่ะเรียบร้อยคันนี้คือพร้อมใช้งานพี่ๆไม่เคยติดตั้งแก๊สไม่เคยดมแก๊สมาก่อนแน่นอน 100%ระบุในสัญญาซื้อขายกันอย่างชัดเจนนะคะ เครื่องยนต์เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรนะคะ ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวเบนซินล้วนๆเลย ไม่เคยติดตั้งแก๊สไม่เคยดมแก๊สมาก่อน แก้มซ้ายแก้มขวานะคะคานด้านหน้าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดค่ะ สติกเกอร์มอกนะคะ ไม่มีละอองสีพ่นทับนะคะรอยเป็นอาร์คไข่ปลาต่างๆลูกค้าไม่มีการตอกใหม่ทำใหม่น็อตนะคะฝากระโปรงไม่มีการไขเนาะสติกเกอร์นะคะ ทุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงาน สติกเกอร์เหรียญบาทก็อยู่ครบเช่นเดียวกันค่ะป่าลูกค้าเดี๋ยวเราไปด้านข้างของตัวรถยนต์กันบ้าง ด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆค่ะ สีเสมอสวยแบบรอบคันเลย ไฟท้ายนะคะ เป็นตัวไฟท้ายกรอบโคมไฟเดิมจากโรงงาน มีในส่วนตัวชุดแต่งที่มีมาให้แบบรอบคันค่ะ และคันนี้ในส่วนตัวล้อนะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานมา มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางที่เป็น 195 นะคะทับ60 R15 แม็กสีวงสีเส้นไม่คดไม่ดุ้งใดๆค่ะสำหรับตัวภายในนะคะ ภายในจะตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำได้เป็นตัวเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วก็คาดด้วยตัวสีน้ำเงินกันแบบนี้เนาะเสาบีนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะมีการติดตั้งพวกสติกเกอร์นะคะ บอกลมยางตรงนี้ไม่มีละอองสีใดๆพ่นทับค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนย่างขอบประตูหรือว่ารอยเม็ดอาร์ตนะคะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานค่ะซีลซอกน็อตด้านข้างประตูคันนี้ก็ไม่มีการไขนะคะ ของเราเนี่ยระบุในสัญญาซื้อขายกันอย่างชัดเจนเลย ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหรือว่าย้อมแมวมาก่อนแน่นอน 100%ค่ะ มาเรามาต่อในส่วนตัวภายในนะคะคันนี้ภายในจะตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำมีแอร์แบ็กให้คู่หน้า เครื่องเล่นนะคะ ได้เป็นตัวเครื่องเล่นบล็อกเดิมจากโรงงาน ตัวนี้สามารถเล่น AM FM MP3 ได้นะคะ ใส่แผ่น CD ได้เนาะหน้าจอนะคะ ไม่มีการขึ้นฝ้าใดๆค่ะแอร์นะคะดีไซน์เป็นวงกลมมือหมุนแบบนี้ใช้งานง่ายๆเลย ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ระบบออโต้ พวงมาลัยทรง3ก้านนะคะ มาพร้อมกับตัวถุงลมนิรภัยคู่หน้า ไมล์คันนี้ไมล์เพียงแค่ 78,000 กิโลเท่านั้นลูกค้า ราคาหน้าป้าย Vios Gen 3 รถสวยไมล์น้อยชุดแต่งรอบคันหน้าป้าย 289 เหลือแค่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ 0635064777 นะคะ ถ้าเกิดเป็นทาง Line @Official ค่ะ จะเป็น @KS1234 อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะไปลูกค้าเดี๋ยวเราไปต่อด้านหลังของตัวรถกันบ้างดีกว่า สำหรับตัวด้านหลังของตัวรถนะคะ อย่างที่เกดแจ้งเลยว่าคันนี้เนี่ยจะมีในส่วนตัวชุดแต่งที่มีมาให้แบบรอบคันนะคะ สเกิร์ตสปอยเลอร์เซนเซอร์ถอยนะคะ ครบถ้วนกันแบบนี้เลย สีตัวรถนะ สีขาวเสมอสวยแบบรอบคันค่ะ ภายในคันนี้นะคะ คือกว้างมากๆลูกค้านะคะคันนี้สปาให้แล้วนะคะล้างให้แล้วเรียบร้อยพรมพื้นพรมหลังคาสะอาดหมดเลยเนาะรอยเป็นอาร์คด้านท้ายนะคะหรือหัวน็อตฝาท้ายต่างๆเนี่ยคันนี้ก็ไม่มีการขัดใดๆรับประกันโครงสร้างรถยนต์เลยนะว่าคันนี้นะคะพี่ๆขาหัวน็อตเนี่ยไม่ขยับกันแบบรอบคันการันตีเลยว่าวันนี้คุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างแน่นอนเนาะมาเรามาดูฝั่งขวามือกันบ้างค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของคนขับนะคะ ไม่มีการสาดสีตามพ่นซีลการพ่นซอกใดๆนะคะสติกเกอร์บอกลมยางไม่มีรอยสีพ่นทับไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์ทุกอย่างก็ชัดเจนนะคะ ว่าเดิมจากโรงงานกันหมดเลยตัวระบบไฟฟ้ารอบคันค่ะกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ4บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้ค่ะกระจกมองข้างนะคะ
คันนี้มาพร้อมกับ
สามารถปรับมุมมองที่เป็นแบบไฟฟ้ากันได้และพี่ๆท่านใดนะคะ
ค่ะ
ที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วอยากได้ Vios Gen 3นะคะ ราคาพิเศษคันนี้ไปใช้งาน ราคาหน้าป้าย 289เหลือแค่ 269,000 บาทเท่านั้น สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ 063-506-4777 นะคะ ทาง Line @Official ค่ะ จะเป็น @KS1234 อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาอย่าลืมล็อกราคาโปรโมชั่น วันนี้จองจากไฟแนนซ์เพียงแค่ 99 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่านเลขบัญชีบริษัทกวงเส็งกันอีกด้วยค่ะกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ
และก่อนจาก
พี่ๆขาอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ